นี่คือการทดลองที่ทำให้เราสามารถเห็น Quantum Physics ต่อหน้าต่อตาได้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาทำได้ยังไง ในระดับที่พื้นฐานที่สุด Quantum Physics คือทฤษฎีของคลื่น แต่เราก็รู้อยู่ว่าคลื่นของ Quantum Physics ไม่ใช่คลื่นประเภทเดียวที่มีอยู่ในจักรวาล ใน Quantum Physics คลื่นอันนี้ก็คือวัตถุที่เราเรียกว่า wave function ซึ่งคือวัตถุทาง math อะไรสักอย่างที่อธิบายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับการทดลองของเรา แต่ว่าคลื่นอันนี้ไม่ใช่วัตถุที่มีอยู่จริงในจักรวาลของเรา มันคือแค่วัตถุทาง math อะไรสักอย่างที่เราใช้เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับระบบทางควอนตัม จนกระทั่งนักฟิสิกส์ลุยส์เดบรอยได้คิดทฤษฎีหนึ่งออกมาที่เขาเรียกว่า pilot wave theory ทฤษฎีของเขาบอกว่า wave function อันนี้ไม่ใช่แค่วัตถุทาง math อะไรสักอย่างที่ไม่มีอยู่จริง แต่ว่าเขาแยก Quantum Physics เป็น 2 อย่าง วัตถุที่เขาเรียกว่า pilot wave แล้วก็พวก particle ปกติ ซึ่งเราสามารถคิดภาพสถานการณ์นี้ได้เหมือนกับลูกบอลที่อยู่ในน้ำแล้วก็มีคลื่นผ่านเข้ามาเรื่อยๆ particle ของเรามีตำแหน่งที่แน่นอนสักตำแหน่งหนึ่ง แต่ว่าการเคลื่อนไหวของมันขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของคลื่นที่ผ่าน particle อันนี้ไป ซึ่งนี่คือ pilot wave ของเขา แต่ปัญหาก็คือทฤษฎีนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนที่เรามี particle 2 ตัว ทฤษฎีนี้ก็เลยไม่ค่อยได้รับความสนใจจนกระทั่ง 80 ปีต่อมา เมื่อนักวิทยาศาสตร์ทีมนี้ได้ค้นพบว่าเขาสามารถสร้างพวก pilot wave พวกนี้ได้จากคลื่นน้ำ เขาได้ค้นพบว่าถ้าเขาเอาน้ำมันมาหยดหนึ่งปล่อยให้มันเด้งอยู่บนบ่อน้ำโดยที่ข้างล่างของบ่อน้ำอันนี้มีการสั่นตัว ขณะที่น้ำมันหยดนี้มันเด้งอยู่ มันจะเกิดเป็นคลื่นข้างใต้มันที่หน้าตาเหมือนกับ pilot wave ของเดบรอยเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มันดูคล้ายๆกับกระบวนการทางควอนตัม แต่ว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นในระดับที่คนเรามองเห็นได้ ซึ่งด้วยกระบวนการนี้เขาก็ได้ค้นพบว่าหยดน้ำของเขามี property หลายอย่างที่เราเคยคิดว่ามันอยู่แค่ในโลกควอนตัมเท่านั้น อย่างเช่น ตอนที่หยดน้ำของเขาเริ่มมีการหมุน เขาได้ค้นพบว่ามันสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วแค่บางค่าเท่านั้น ซึ่งก็คือ property ทางควอนตัม หรือว่าเขาสามารถทำให้หยดน้ำของเขาเกิดการ tunneling ได้ ซึ่งคือปรากฏการณ์ที่เราเห็นแค่ในระดับควอนตัม ซึ่งทำให้เราสามารถบอกได้เลยว่าปรากฏการณ์พวกนี้ทาง Quantum Physics มันหน้าตาเป็นยังไง แต่สุดท้ายเขาก็ได้ค้นพบว่ามันมีบางปรากฏการณ์ที่เขาไม่สามารถ copy จาก Quantum Physics ได้ อย่างเช่นปรากฏการณ์ของ entanglement หรือว่าการทดลอง double slit แต่มันก็ถือว่าเป็นการทดลองที่น่าสนใจที่ทำให้เราสามารถดูได้ว่าโลกของ Quantum Physics มันหน้าตาเป็นยังไง